สวัสดีค่ะ น้องจัสมิน <laughs> สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีจ้าก่อน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะหรือยังคะ วันนี้จัสมินอยู่ที่ไหนคะ
วันนี้น้องจัสมินพามาเที่ยวบ้านสวนคุณย่านะคะ น้องจัสมินพาเพื่อนๆทัวร์หน่อยเร็ว ทัวร์สวนคุณย่าเร็ว พี่อลิสดีใจ พี่อลิสได้มาเที่ยวสวน
พี่ลินไม่ได้ออกบ้านสักที ไปดูกุ๊กไก่
ไปดูกุ๊กไก่กุ๊กไก่กุ๊กกุ๊ก
จะมินเรียกแล้วเรียกไก่เลย
พี่อลิสทำอะไรดีที
มาเราไปให้อาหารไก่ปะ
ป้ามามิมามิ
ชิคเก้น
น้องจะมินไปให้อาหารไก่
มาลงไป
ทำไมอาหารไก่เป็นพิซซ่า <laughs> ไก่กินพิซซ่าเหรอ
ไก่ที่นี่ ไก่ที่นี่ไฮโซ
อ๋อ วิวสวยครับ ร่มรื่นมากเลย มีบ้านหนึ่งสอง สอง สามมีบ้านสามหลัง สามห้องนอนหนึ่งห้องน้ำ <laughs> น้องจมินจมินดูนี่จมินเห็นไหมอันนี้อะไร
พะพายะ
อันนี้อะไรเหรอ
พะพายะ
พระพยา
ไม่หน้าตากันละลูก
อันนี้เขาเรียกว่ามะละกอ อันนี้ก้านมันนี้ละ โอ้มันเหลืองแล้วเนี่ยโอ้มะละกอเดี๋ยวป๊าป๊าพามะละกอไปกินวันนี้ จะมินมาดูนี่มาดูนี่ อันนี้ผลไม้อันนี้ชนิดหนึ่งนะเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่า แก้วมังกร รู้จักไหม รู้จักแก้วมังกรไหมครับ นี่โอ้นี่ต้นมันจะเป็นอย่างนี้แก้วมังกรมันจะเป็นอย่างนี้นะโอ้ย มันอุดมสมบูรณ์มากเลยครับ จะมีมาดูแล้ว มดแดงโอ้ยไข่มดแดงมีไข่ไหมเนี่ยมีไข่ไหม
ไปดูรังมดแดงลูก
<laughs>
เอ๊ะ
แอน เห็นไหม เห็นไหม
เห็นไหมเป็นตัวเลยอะเห็นไหมเห็นไหม
ว้าเคยเห็นไหมลูก มดแดงแอน
มันเคยกัดหนูแล้วนะมดอันเนี้ย
เคยกัดใช่ไหม
ใช่
กลัว ให้อาหารไก่กัน
ถือเอาแต่ ตรงนี้ไงแม่ปะลูกมันนะ นี่มันตรงนี้
กุ๊กกุ๊กกุ๊กเรียกไก่แล้ว กุ๊ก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  กุ๊ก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  ไปมินไปหามิ
นะ มันจับไม่ได้ลูกมันเปื้อน
เอาแล้วเต็งไปนู่นไปนู่นบ้าง ได้แล้ว อ๋ออะไรนะมีน้องไหม <laughs> เก็บมามีน้องน้องไม่ใส่เสื้อผ้าเลยน้องโป๊ นี่โอ้ลูกสวยๆทั้งนั้นเลยอย่างนี้ นี่ ไอ้มินนี่มาเก็บแล้ว
นี่มาเก็บลูกมา
ชึบ
โอเค
โอเค โอ้ป๊าป๊าเด็ดอย่างนี้เลยเหรอ
มันร่วงไหมเมื่อคืนนี้มัน
นี่
ฝนตกมันเลยร่วง
เต็มเลย นี่เราไม่ต้องไปซื้อกินเนี่ยมะนาวอ่ะลูกหนึ่ง 5 บาท
แพงมากเลย
นี่เห็นไหมอยู่สวนคุณปู่คุณปู่เป็นคนปลูกไว้ เต็มเลย
ว้าว
มีอะไรอีก นี่ไง
ดูสิจนมันร่วงอ่ะดูดิ
โอ้โห เสียดายอะร่วงเต็มเลย ผลผลิต บ้านสวน สามลูกนี้ดิ โอ้โห มาเร็วจามิน เอาตะกร้ามาเอาตะกร้ากับมามิมา
วางนะ
มามิตะกร้าเร็ว
เต็งมันเป็นอันนั้นหมดเลยนะเนี่ย
น้ำเหรอ
ลูกเป็น
ชึบเดี๋ยวรอนั่น นี่ โอ้มีลูกใหญ่ โตๆรสหวานๆนี่อีก
อืม
โอ้โหมันจะอยู่ ลึกอุ้ยมามิอุ้ยมีได้แล้วเจมิน เดี๋ยวดีได้แล้วอึ๊บอึ๊บโอ้ยสู้มันสู้มัน <laughs> ไประวังนะเดินดีๆนะครับอุ้ย จัดมิน นี่เตย ป๊าป๊าจะเอาไปต้มใส่น้ำให้กินนะเนี่ย มามีเอาตะกร้ามาแล้ว เขาเก็บกันยังไงเนี่ยนี่เตย อึ๊บ ว้า อย่างเงี้ยอึ๊บนี่ หายากเหลือเกินนะ โอ้โห
โอ้โหเอาไปปลูกเหรอ เอาไปปลูกเหรอ
ป๊าป๊ามีป๊าป๊าจะดึงไปป๊าป๊าดึงอ่ะมามีถือ
ต้องไปตัดออก
โอ้โห มาดึง
ได้ถอนรากถอนโคนเลย
เอ โอ้ย วันนี้เหนื่อยเลยนะเนี่ยน้องจัสมินน้องจัสมินจะกลับแล้วนะคะ
มันจะกลับแล้วนะคะ
ไว้เจอกัน EP หน้านะคะ
โอ้โหเหงื่อ
เหงื่อร้อนไหมร้อนไหมครับลูก บ๊ายบายบ๊ายบายเพื่อนก่อนบ๊ายบา
บายบายกับ บายค่ะ จุ๊บด้วยค่ะ
ยจุ๊บ มา จุ๊บ